สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมลุงก็แค่อยากจะเล่นตัวละครที่มีความสามารถเหมือนกับน้องตัวละครใหม่อย่างเทพมารยูรังนั่นก็คือความสามารถในการก่อสร้างหมอกนะครับผมแต่จริงๆแล้วยูรังมันโหดเพราะว่ามันมีจัดงานโอลิมปิกนะครับผมแต่น้องพรัมของเรามันไม่มีจัดงานโอลิมปิกเนาะแถมยังมี skill ที่ความสามารถดูดสี่ช่องหน้าหลังอีกต่างหากซึ่งมันก็ทับกับความสามารถในการดึงทั้งแถวก็คือคิดมากเลยนะครับผมว่าจะเอาจี้อะไรมาเล่นด้วยก็สรุปได้จี้ประมาณนี้นะครับผมตัวน้องพรัมมันก็เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการก่อสร้างครบเครื่องอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดว่ามีจี้ลิงก์ของน้องนะครับผมก็มีคูณสอง สี่ แปดตามระเบียบเนาะแล้วก็มีความสามารถในการติดตั้งหลุมดำด้วยที่สำคัญนะครับผมเป็นตัวละครแจกฟรีที่มีความสามารถสกายอยู่ในตัวโอ้โหไม่โหดยังไงไหวแล้วก็ไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าความสามารถของหมอกนั้นจะยังเล่นได้ดีใน meta นี้หรือไม่ Let's go ในตาแรกนะครับผมเราก็มาอยู่กันใน map แผนที่เวทมนต์นะครับผม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ห้องครัวเวทมนต์นะครับผมมาเจอกับน้องไกอาเหรอ น้องไนกี้นะครับ
สร้างแลนด์
งงไปหมดเลยอ่ะสิ่งที่ลุงเอามาแทนนะครับผมนั่นก็คืออ่าคอราชาในประเทศนะครับผมจริงๆแล้วอ่ะใจจริงอยากได้ความสามารถของอ่อโดรนในประเทศมากกว่าแต่ไม่มีนะครับผมก็เลยเอาค้อนมาก็ได้เนาะอ่าสิ่งที่เราอยากได้ก็คือความสามารถในประเทศนั่นเองเพราะว่า น้องไนกี้ของเราว้าบ่อยเหลือเกิน
พิเศษ
อืมแต่เมืองเราก็ไม่ผุดเลยอืมทำยังไงดีล่ะเนี่ย อืม ได้บล็อกนี้ก็ อืมป้องกันเฉยๆใช่ไหม เราซื้อได้ใช่ไหม เราซื้อแล้วก็เด้งสามหลังได้ใช่ไหม งั้นก็ easy แต่ลุงอยากได้ความสามารถในการล็อกกรงด้วยอะ ลุงลุงอยากได้เยอะซะเหลือเกิน
พื้นที่พิเศษ
เออก็อยากได้อะ โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ทำการ ทำการแพ้ไปเลยก็ได้มั้งจริงๆแล้ว ดูทรงแล้วก็ไม่น่ารอด
สิบสอง
โอเคนะครับผมขออนุญาตมาตรงนี้นะครับแล้วผมก็จะ
พิเศษ
ใช้เอฟเฟกต์ป้องกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเขาโจมตีเราแน่นอน
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยเรื่องสำนองเราไม่ติดด้วยแต่ก็ไม่ได้บยันนะครับผมไม่ได้แคร์อะไรเนาะเพราะว่าเราสามารถนะครับผมวาร์ปมาตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ป้องกันเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กลับมายังที่เราตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราทอยสองมาตรงนี้ เราก็จะไม่ได้โจมตีไม่ได้ดูดเขาอะไรอยู่ดีนะครับผมโอเคนะครับ อืมเก่งไหมล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทอยขี้แป๊บหนึ่งนะครับผมจะทอยขี้ห้าไปเลย
ห้า
โอเค ไม่ warp นะครับ เดี๋ยวไปคุก อ๋อ ลงตรงนี้ด้วย เออ แต่เหมือนว่าเขาก็จะมีนะครับผม สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า ไอ้โล่ตรงนี้อยู่ดี ผมก็ไม่ warp นะครับผม จบ turn เพราะว่าการ warp ไปอยู่พื้นที่อื่นที่ไม่ใช่ landmark ของเรา
สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนที่เรามี buff ตรงนี้เนาะ มันก็จะไม่แสดงผลนะครับผม เขาก็จะโจมตีเราได้ ตอนนี้เขาโจมตีเราไม่ได้เลยนะ เห็นไหม บัตเทิลปาร์ตี้ก็ไม่ติด ดาบดึงก็ไม่ติด ดูดสีช่องหน้าหลัง เขาไม่ได้มีนะครับผม ก็เลยไม่ติด โอเค ทำอะไรต่อ อยากขังกรงเขาจริงนะเนี่ย
Double
แต่เขาก็ขังกรงเราได้เนาะ อ่ะ เด้งสอง เฮ้ย จะแลนแล้ว จะแลนวิกแล้ว ผิดอีกแล้วครับผม เขาเรียกว่าลายวิกครับ นี่
Double สอง
ผิดเองแก้เอง แบบแก้ภายในเสี้ยววินาทีด้วย โดนขังแล้วที่เรียบร้อย เนี่ย ลุงอยากเล่นแบบนี้มาก เดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวลุงจะเปลี่ยนทั้งเซตเลย
ใช้การป้องกันนะ
นี่ตรงกับสำนวนสุภาษิตไทยที่เรียกว่า
ไม่นะ
เห็นแมวขี้ขี้ตาแมวนะครับผม เรียบร้อยตายไหมล่ะ โดนพลังแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองด้วย ก็อย่างน้อยก็ดีนะครับผมล้มไปสิบห้าเอ็ม
ไม่นะดวงไม่ดีเลย
เมื่อกี้โดนไปร้อยกว่า เอ็ม ดีนะ ใช้การนางฟ้าทัน
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ไหนตาต่อไปนะครับผม เราทำไมมาเจอกับตัวท็อปทั้งนั้นเลยเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ทำไมอยู่ๆตัวท็อปมากระจุกกันอยู่ในห้อง สิบ เอ็ม ครับ งง ปกติอยู่ห้อง ห้า เอ็ม กันไม่ใช่เหรอ โห
เย้
แล้วเราอ่ะเป็นตัวละครที่ต้อง
ได้เล่นเป็นคนแรกพร้อมลูกเต๋าเลย
ลง ไปอยู่ที่แถวเดียวกับเขา เพื่อที่จะขังกรงเขา เพราะว่าได้ทำการเปลี่ยนเซตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เป็นขังกรงเนาะ ไอ้ถึงแม้ว่ามันจะทับหลุมดำกันหน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้แคร์อะไรนะครับผม อยากเล่น
Double สิบสอง
แต่มีปัญหาอีกหนึ่งอย่างก็คือ ถ้าเกิดว่า
ตกพื้นที่พิเศษ
เรายืนอยู่ตรง กลางหมอกของเราอ่ะ เราจะสร้างหลุมดำไม่ได้ แล้วเราจะสร้างหลุมดำเพื่อที่จะโยงที่เขาอยู่ในคุกไม่ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าอ๋อ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ปัญหาแรกที่พูดก็คือ เขา มีพื้นที่ลาวา เราก็ไม่สามารถไปลง
ตกพื้นที่พิเศษ
แถวเดียวกับเขาได้ ทำไมมีแต่ปัญหาเนาะ เฮ้ย หาน้องยูรังผมขาวปัญหานี้ก็จะไม่มีอยู่จริงนะครับนะครับผม แต่จะหาไหมไม่หาหรอก
Double สิบสอง
ไม่หาหรอกเนาะ ไม่หาใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเทียบยูรัง
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมขาวกับน้อง นักเดินทางที่ใช้บล็อกตะเกียง ลุงให้ภาษีนักเดินทางที่ใช้บล็อกตะเกียงมากกว่า เพราะว่ามีความสามารถ super shield
ยอด
แค่นี้แหละ
คือเมืองถูกสร้างแลนด์มาร์ค
อืมเรียบร้อย แล้วผมจะทำยังไงอะครับทีนี้
ตกพื้นที่พิเศษ
เราก็ต้องภาวนานะครับผมให้เขาไปตกแถวอื่น
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ไม่เลยเหรอ คุณจะไม่ให้โอกาสผมชนะเลยเหรอ เดี๋ยวผมจะหนีไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกนะ ผมจะไม่อยู่ละ
สร้างแลนด์มาร์ค
ห้อง สิบเอ็ม เนี่ย มีแต่คนใจร้าย ต้องกดกู้อีกเห็นไหม อืม พัมก็เป็นตัวละครที่ได้ยากนะ แจกฟรี แต่เข้าเกมช่วงนี้ก็ไม่ได้แจกพัมแล้วไง เออ ถือว่าเป็นตัวละครที่ได้ยากหรือเปล่า แต่ทำไมน้องถึงอ่อนแอขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
หรือลุงควรไปเล่น อีโวยูลังเฉยๆ อืม แชมป์โห
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เดี๋ยวก่อน มาเจอกันได้ยังไง เอ้าเดี๋ยวนะแต่เขาก็ก่อสร้างสามหลังเขาก็ไม่ได้ค่อยถนัดด่านนี้นี่ว่า
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
เพราะว่าด่านเนี้ยแชมเปี้ยนลีกมันเป็นด่านโลกนะครับผม ซึ่งด่านโลกเราก็ต้องก่อสร้างสามหลังเนาะเพื่อที่จะสร้างแลนด์มาร์ค อืม แต่เราทั้งคู่นั้น ก็มีความสามารถถอยหลังกลัวอะไร เออจบ
ตาฉันแล้ว
<laughs> คิดมากทำไม เออ ก็มีความสามารถถอยหลังอยู่ ก็เดินผ่านหนึ่งรอบ ก็แค่นั้น เออ เป็นคงคิดมากไปไล่นะ หรือเนี่ย เออ มีรองเท้านี้ด้วยเหรอ อืม
ตาฉันแล้ว
เหมือนเขาเอารองเท้ามากันเราเลยอ่ะ หรือว่าเราคิดมากไปเอง ทอยเจกนะครับ ตัวเล็กๆ นั่นมันเด็ก อืม แล้วถ้าเกิดว่ามันแข็งๆล่ะ แล้วก็ไม่เหล็กดูดได้ นั่นมันเหล็ก อืม ถ้าเกิดว่ามันอัดสมอสมอหน่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นมันเล็ก อืม พอ โอเค เรามีเงาอยู่สองที่นะครับ เรียกหมอกด้วย สิบถอยหลัง แล้วก็เดินผ่านตัวเราไปเลยเหรอ ว้าว เขาไม่เดินผ่านตัวเราไปด้วยครับ อ๋อ แล้วเราก็ได้สลายความสามารถในการเนรเทศไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็เลยจะค่อนข้างลำบากหน่อยๆ นิดหน่อย a little bit ก่อสร้างได้เราตายเลยนะเนี่ย โดนดูด โอ้ my god
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมโดนดูดแล้วครับ โอ้ย แต่เรามีหมวกป้องกันเนาะ ไม่เป็นไร easy นี่เห็นไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
easy ปะล่ะ easy ปะล่ะ easy ปะล่ะ เขาไปไหนอ่ะ เขามาตรงนี้เหรอ แถวเหรอ
ตาฉันแล้ว
เมื่อเราอ๋อฮะ แล้ว warp ไปไหน ไม่ warp เลยเลย
สิบสอง
ขออนุญาตย้ายมาตรงนี้นะครับ โบะเป็นไง ไม่ขังกง แล้วก็ทอยคู่สอง อย่างนี้ ขยับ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 เด้งด้วยดึง เอ้ยเอ้ยทำไงดีเอ้ยเอ้ยความสามารถไม่จิเร็ว ต้องหนีนะครับผมต้องหนีไปที่สิบแต่ไม่เบิ้ล ขอบคุณนะ เบิ้ลอะไรกันตอนนี้ละพ่อคุณ ผมไม่อยากได้สิบเอ็ดอ่ะมันอยู่ฮาวายอ่ะฮาวายมันสร้างสามหลังไม่ได้ เฮ้ยนี่ก็ว้าเพลินเลยน่าจะเอาอืมแต่ถ้าเกิดว่าเอามาเขาก็แก้ได้อยู่ดีเนาะเพราะว่าเขามีสปริง เขาก็เอาวางมาเกาะล้างตรงเนี้ย จริงๆเขาก็ไม่ได้โหด หรือแล้วว่าเราเองที่ทำตัวกากเกิน กากเกินเนาะ กากเกิน กากเกินเคี้ยวโปเต้
ใช้การป้องกันไหม
ไม่ใช่นั่นมัน พลาเพลินเคี้ยวโปเต้หรือเปล่า เฮ้ยถ้าเกิดว่าใครรู้จักแสดงว่าแก่นะครับผมดีนะเนี่ยที่ลุงไม่รู้ รู้จักอะไรอะไรเคี้ยวโปเต้อะไรไม่กิน
ตาฉันแล้ว
ทอยซิก มีเกี๊ยว ก็อยากจะใช้ความสามารถแต่ว่า
สิบสอง
เฮ้ย มันติดตรงที่ว่าเดี๋ยวเราจะวางหลุมดำเขาไม่ได้นะ ดูดได้ยัง จะดูดกี่โมง เบอร์สองกับบ้านเราหลักรออยู่ เออกดจะขังขอบคุณครับน่าจะชนะแหละ นี่เนี่ย ทำได้เต่าด้วย แต่ยังไง ฉีกการป้องกันเอ้ยขังกงไม่ติดอ่ะไม่ติด นี่ถอยหกได้ด้วย ปั๊บด้วย เหยียบย้อยกดจึงจึง ดูดย้อยด้วยหมวกยังมีไหมมีอีกหนึ่ง easy สปริง แล้วเมื่อกี้สปริงเขาหายไปไหน
ตาฉันแล้ว
เรื่องของเขาเนาะเออไปคิดทำไมทอยสิบสองครับ ปิ้ว
สิบสอง
แล้วก็ลงตรงนี้ แล้วก็เด้งด้วย
ตาฉันแล้ว
แงะ งุยงุยเลย สิบสองอีกรอบหนึ่ง จริงๆเราไม่ควรหรือเปล่าอ๋อเมืองเรา ควรก็ได้ ฮะ แบบนี้ก็ได้เหรอ เออก็ได้ เออเดี๋ยวจะวิกให้ก็ได้อะจบจบจบวิกก็ได้ พี่อยากจะล้มเขาอ่ะ มันทำไม่ได้เฮ้ยทำไม่ได้อีกแล้วโดนขังครับ แล้วเดี๋ยวเราไปตกเมืองเขาเดี๋ยวเราก็โดนดูดอยู่ดี โดนดูดแล้วเราอาจจะโชคร้ายไม่ติดฟองด้วย หรือว่าเราต้องให้เขาออกมาก่อน เขาจะสร้างสปริงตรงนี้หรือเปล่า ถ้าเขาสร้างสปริงตรงนี้ได้ก็คือดูดเราตรงนี้แล้วก็เด้งเราไปตรงนู้นเลย หมวกเราหมดละ เนาะ
ตาฉันแล้ว
โอ้ยเขาไม่สร้างด้วย รู้ว่าเสี่ยง แต่ไม่อยากลองเลย อ๋ออ๋ออ๋อเราทอยสิบได้ เราทอยสิบเด้งแล้วก็ดูดเขามาตกได้ เออ ดีนะเนี่ยสมองแล่น มานี่
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่มีโล่ใช่ไหม ไม่มีโล่เป็นลาภอันประเสริฐนะครับ เรียบร้อยขายเมือง ถ้าอัวทอยสองอะหรือแพ้แน่แต่หรือแพ้ก็ ก็ถือว่ายกประโยชน์ให้กับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
จำเลย นะครับผม ภูมิภูมิใจละ ชนะเอ่อยูรังตัวใหม่ได้ก็คือแบบ complete แล้วอะเซตเนี้ย สามารถเอาไปลองเล่นดูได้นะครับผมสำหรับน้องพัมเนาะถ้าเกิดว่าใคร login ทันเมื่อเดือนที่แล้วที่เขา collab กับเกม Gods of Tower นะครับผม ถ้าเกิดว่าใคร login ไม่ทันก็เสียใจด้วยนะครับ ไปซื้อ ไอ ดี ที่เขามีตัวน้องพัมเนาะถ้าเกิดว่าอยากเล่นตัวโหดๆนะครับ ไปแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวมีคนเกลียดมากกว่านี้ ไปละจุ๊บๆพรุ่งนี้อีเวนต์ใหม่นะจุ๊บๆ